ไฮไลท์อีกแล้วนะครับอุนจิกับ black truffle
อันสีแดงๆเข้าไป ว้าย สุดปัง โอ้ my god ไม่อยากจะกินเลยกลัวมันหมด มาแล้วค่ะ
โอ้ว้าว
หนูดีใจมากเลยหนูจะได้กินอะไรหวานๆ
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
โอ้โห
แซ่บบอแซ่บบอ
เขาบอกว่า
นะครับอันนี้จะเป็นคาโบสุ
ก่อนที่คนเรา
สากิซาวนะครับนะจะเป็น
จะมีความสุขได้มันต้องรู้จักความทุกข์8 วันที่ผ่านมา
คา นะครับเอามาชาโร่เวอร์ชันของเขานะครับเรียกว่าคาโบสุ
หนูเอียนอกไก่
เอาละ
ชูนะ
ก่อนจะกินข้าวเราก็ต้องดู วิดีโอก่อนนะคะทุกคน นี่
จบแล้ว เปิดกล้องไม่ทัน
แล้วก็มังกร
ว้าว
นั่นเองนะครับ โคจินั่นเองนะครับซึ่งโคจิเนี่ยหนึ่งในการย่างฟางแล้วก็คุมไฟในการย่างทั้งฟางและถ่านค่อนข้างแม่นมากสำหรับคอร์สนี้เนี่ยเราได้แรงบันดาลใจในการเสิร์ฟเป็นโชยุค็อกเทลนะครับพิเศษสกัดมาจากทางกระบี่ครับ
อันนี้กว่าจะได้กิน เพราะว่าเขาข้อมูลเยอะ จุ่มหรือจิบตาม
เราไปเรื่อยๆ
จานแรกก็อร่อยแล้วค่ะ ว้าว สุดปัง
นะในงานเสิร์ฟวันนี้นะครับเราลูกอ่อนนั่นเองนะครับต้องบอกตระกูลเบอร์รี่ปกติเนี่ยเมล็ดที่เราไม่สามารถแยกด้วยมือได้
โอ้น่ากินมาก น่ากินเวอร์
เพราะส่วนตัวให้ทุกท่านเลยนะครับไปเสิร์ฟอะไรได้จอทะเล ทำท็อปปิ้งเพิ่มเป็น granita นะครับ
แตกต่างจากเอง
ไม่ได้ ซุปได้คือแค่ความแค่ทำโอมากาเสะก่อน อันนี้โดยเฉพาะนะครับเป็นนะครับแนะนำให้ใช้มือถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าข้าวปฏิกิริยาน้ำปลากับโชยุไม่เหมือนกันนะครับ
ครับทุกคนครับไฮไลท์อีกแล้วนะครับอุนจิกับ
อันสีแดงๆเข้าไป
black truffle
พรุ่งนี้พี่จะพาไปกินอุนจิเหรอ
อูนิอูนิอูนิ
กลัวไกล present
ไม่อยากจะกินเลยกลัวมันหมด
อุนจิในคอร์สต่อไปนะครับ
อูนี่ ว้าย พี่เขาตกใจ
มือสั่นมือสั่น
มันมาอีกแล้ว
creamy นะครับทานคู่กันนะครับก็จะเป็นขนมปังนมฮอกไกโดเฮาส์นะครับแล้วก็มี Italian black
ฉันรักเธอ
อันนี้ไม่หวือหวาถ้าเป็นอูนิเลย
อืม
ว้าว
โอ้ my god
โอ้ เปิดหัวครับเปิดหัว